ตรงนี้คือกี่ทอผ้าคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับช่างทอผ้ากันนะคะ สวัสดีค่ะปี
นี่เจ้า
สวัสดีเจ้านะเจ้า อันวันนี้น้องจะป้าเปิ้นมาพอว่าละปูนเฮานี่ทอผ้าอย่างใดนะเจ้า ก็เดี๋ยวอาจจะมีถามปีหน่อยเนาะว่าอันใดปีนั้นได้เนาะปีเนาะ
เจ้า
เจ้า โอ้อันนี้เดี๋ยวนี้ปีทอเป็นลายยังอยู่เจ้า
เป็นลายสินเหี่ยวอย่าง
อ๋อลายเงี้ยวเนาะเจ้า แล้วกว่าจะได้ออกมาเป็นลายนี่เปิ้นจะต้องมีการขึ้นลายก่อนนะก็เจ้า
เจ้า
ใจไหมอันนี้กะ
ไม่นี่
อ๋อไม่นี่เปิ้นฮ้องว่าไม้ยังปิ
ไม่ลายไม่ดิ่วไม่อันนี้มันหอบเป็นไม่ดิ่ว
ไม่ดิว
ไม่ดิ่วเขาไม่ดิ่วเขาเนาะ
ไม่ดิวเขาอันนี้สำหรับขึ้นลายสมมุติว่าปี
เขาดอก
ใส่เส้นได้ไป
อ่ะ
ทอขึ้นลงขึ้นลงก็จะกลายเป็นลายที่เราต้องการเหมือนกับเจ้าอ๋อแล้วอันนี้ไม่หยังปี้
เจ้า ไม่หลาบ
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 เอาบุ๊บหือหลาบหือจามไม่ใจกะ
แม่นกะ
ฮะ
ตัวใจตัวใจตัว
เต้กะ อ๋อสมัยก่อนใจบุ๊บใจตีกันตัว
เตกะ
อ๋อ
ใจหือลูกหือหลานตัวกะหือมันหลาบมันจำแม่กะ
อ๋อ อ๋อ ปึ้งดีตัวห้องไม่หลาบโอ้นั่นเตอะ
เออ
เต้นะไปดีจู้นะ
มีแต่กะ
อ๋ออ่านนะว่าอันนี้ไม่หลาบนะเจ้าอ๋อ
เจ้า อ่า
ไม่หลาบไม่ดูก
เจ้า
เนี่ยไม่หลาบ
ไม่อันนี้ไม่ดิ่วเขา
ไม่ดิวเขาแปลงเอาใจขืนลาย
อ่า เจ้า
แล้วก็ไม่หลาบนี่ใจยังก็
ใจอัน บุบใจตีละอ่อนเนี่ยมันหลับจำ
<laughs> แล้วก็เอามาปิ้นอันโตตีว่าขันผ้า
ใจเอามาเก็บถึงมันนั่นน่ะเอามาเอามันแน่น
เอามาเก็บคือมันแน่น เจ้าเนาะ
เจ้า
แล้วก็มันก็จะมีโตตีอีปีไหนกระซวย
อันนี้คือกระโซยมันคือเป็นลายดอกเนาะ
เจ้า แล้วนี่ลูก
อันนี้ไม่อันเขายำ
ไม่เขายำ
เขายำ
มันต่างกับไม่ดิวเขาอย่างเหรอ
อันนี้มันปิ้นยำขืนยำลุงได้หรออันนี้มันคือลายมันเนี่ยกะ
อ๋อ อ๋ออันนี้แปลงลายอันนี้ยำขืนยำลุงเนาะ
เจ้า เจ้า
แล้วก็ไม่หลาบตะกี้ก็คือมันแน่น
เจ้า
อ๋อ เจ้า
เป็นลายเนี่ยกะ
เจ้าแล้วโตตียำตั้งรูมหั่นปิ้น
ไม่เป
ไม่แปร
ไม่ยำ
มีสองอันนะไม่แปร
เจ้า ใส่ขวา
แล้วปีอันต่อผ่ามามึนกี่ปีแล้วเจ้า
24 25 ปี45 ปีแล้วค่ะ
45 ปีแล้วโอ้ก็มึนแต่ได้แล้วเนาะ <laughs> 45 ปีมันได้เนาะ
เนาะมันจะมึน
อันนี้ รับตากับตอได้ละก้าเนี่ยฮะ
ขึ้นลายอันใดก็หูจักละอีเดียวล่ะ
เอ ออันนี้ปีฝึกตั้งหมอกอันอายุตะฮือเจ้า
ย่ำอยู่ ตีนย่ำอาสุมาแต่เนาะ
อ่ะ
ย่ำตึงไม่แปดอะจางละ
โอ้ อันนี้เต้ๆอะไรกันเนี่ย
เต้เลยกะ
ตีนมันตึงเลยไปยำหือ
โอ้ก็อันเปิดเอาเนี่ยลัดกี่เนี่ยฝังแถวขี้ดินว่ะหือโตอ่ะ
อ๋อเปิ้นซ้อนมาถึงอย่างอันเลย
เปิดสอนมาอย่างอันเลยอย่าไปโรงเรียนปีกมาก็ มาต่อหูแกกะ
โอ
พอ้แม่สอนหูอันนี้หูเยอะอันนี้
เจ้าเจ้าก็คือว่าปิ้นตั้งแต่รุ่นปอรุ่นแม่รุ่นอุ้ยละก้า
อากาลุนอุ้ยลุนปอลุนแม่ลุน
เออเจ้าเปิ้นก็แม่สานบ้านตองก็จะต้อผ่ากันมาตลอดเลยเนาะอืม อันนี้ผืนนึ่งนี่ใจ๊เวลากี่วันเจ้าปี้
อ๋อ แต่ 2 วันเนาะ
เจ้า
ถ้ามีก๋านมีงานเปิ้นก็ 2 วันเปิ้นก็ได้ก่ะ
ทำแต่เหรอ
ทำแต่ก็พอก่ะ ติน
<laughs> ทำแต่ได้ติดนึ่งเนาะ แต่อู้เถิงว่าตอผ้ามันก็คลายเครียดเนาะปี้เนาะ เจ้า แก้ง่อมแก้เหงาตวยเนาะ แล้วก็อันตี้นี่ก็ฮู้สึกว่าเป๋นแหล่งทอผ้า ตี้ว่ามีก๋านขายผ้าเองตวยมาก่อเจ้า เจ้า อ๋อ สวยงามขนาดเลยนะคุณผู้ชม กว่าจะได้เป็นผ้าทอหนึ่งผืนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีขั้นตอนมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จากที่ได้ถามพี่เขาไป เขาก็บอกว่าเขาทอตั้งแต่เท้าเนี่ยยังเหยียบไม่ถึงตัวที่ทำการทอด้านล่างเลยนะคะ นะ ก็คือเป็นภูมิปัญญาที่เขาเรียกว่าเป็นหัตถกรรม มรดกทางหัตถกรรมนะคะ ที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นพ่อรุ่นแม่ มาจนถึงรุ่นลูกนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็ยังมีการสืบทอดภูมิปัญญานะคะ ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยนะคะ เพราะว่ามรดกหัตถกรรมของการทอผ้าเนี่ยมีมาช้านานมากๆ แล้วทางชุมชนแม่สารบ้านตองเนี่ยก็ถือว่าเป็นชุมชนที่รักษาภูมิปัญญานี้ไว้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวค่ะ